สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation Service นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาอุด EGR นะครับ ของรถยนต์ Isuzu นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ อันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ป้ายแดงครับ วันนี้ผมก็จะพามาอุด EGR นะครับ ก็จุดแรกนะครับที่จะอุดนะครับ ก็จะอุด สอง จุดนะครับ ก็คือฝั่งมอเตอร์ EGR ก็คือฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งไอเสียนะครับ ก็น็อตจะมีน็อตยึดทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ก็เป็นน็อตตัวที่หนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับที่นิ้วผมชี้ แล้วก็น็อตตัวที่สองครับ แล้วก็น็อตตัวที่สามครับ แล้วก็น็อตตัวที่สี่ครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันครับ ตามภาพเลยนะครับ ผมวงไว้ก็ สี่ จุดครับ ก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็จะมาถอดตัวมอเตอร์ EGR นะครับ ก็เป็นน็อตเบอร์ สิบสอง นะครับ สี่ ตัวนะครับ ทั้งหมดใช้ลูกบล็อกเบอร์ สิบสอง กับประแจ สิบสอง แค่นั้นนะครับ ในการถอด ก็จะเป็นน็อตยึดทั้งหมด สี่ จุดนะครับ นี่ครับ ผมก็ยกตัวมอเตอร์ EGR ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นน็อตยึด สี่ จุดนะครับ เบอร์ สิบสอง นี่ครับ แล้วก็มีแผ่นประเก็นด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เอาแผ่นประเก็นออกมาด้วยนะครับ เราถอดมอเตอร์ EGR ออกแล้วนะครับ ก็เอาแผ่นประเก็นออกมานะครับ ก็ทากาวประเก็นด้วยนะครับ ตรงด้านในแล้วก็มาใช้ประเก็นเข้าไปก่อนนะครับ ย้ำนะครับ ใช้ประเก็นเข้าไปก่อน แล้วก็มาใส่ตัวแผ่นอุดตามหลังนะครับ ก็ทากาวประเก็นให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ผมนะครับใส่แผ่นประเก็นไปก่อนนะครับ แล้วก็มาใส่ตัวแผ่นอุดตาม แล้วก็จะมาใส่ตัวมอเตอร์ EGR นะครับ ทุกจุดนะครับ ผมจะทากาวประเก็นเสริมหมดนะครับ เพราะเราใส่แผ่นอุดเพิ่มเข้าไปเราต้องทากาวประเก็นเสริมนะครับ จะได้อยู่ดีครับ ไม่มีจุดรั่วจุดซึมครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมนะครับ ก็ทากาวประเก็นทุกจุดหมดครับ เราใส่ตัวมอเตอร์ EGR เสร็จแล้วนะครับ ก็ขันอัดแน่นได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ต้องใส่ปลั๊กมอเตอร์ EGR กลับคืนด้วยครับ ย้ำนะครับ อย่าลืมใส่ปลั๊กตัวมอเตอร์ EGR กลับคืนด้วย ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยของตัวอุดฝั่งมอเตอร์ EGR นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปอุดฝั่งตัวไอเสียนะครับ ผมจะเรียกฝั่งนี้ว่าฝั่งไอเสียนะครับ เพราะมันเป็นไอเสียที่วนออกมาแล้วก็จะวนผ่านตัว cooler นะครับ แล้วก็จะวนข้ามเครื่องไปอีกฝั่ง ไอ ดี นะครับ ก็มาปลดตัวสายระบายไอนะครับ นี่นะครับคือสายระบายไอครับ พอเราต้องปลดตัวนี้เพื่อให้สามารถถอดตัว cover ออกนะครับ ตัว cover ก็คือตัวครอบนะครับ เป็นลูกบล็อกเบอร์ สิบสอง นะครับ ตัว cover จะยึด สาม ตัวนะครับ ตัวบน สอง แล้วก็ตัวด้านข้างอีกหนึ่งนะครับ ยึดออกแล้วก็สามารถปลดพวกนี้ออกได้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่คอยกันความร้อน ไม่ให้มาโดนพวกสายหรือพวกมอเตอร์นี่ครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ รุ่นใหม่นะครับ จะเป็นตัวมอเตอร์นะครับ ในการควบคุมการทำงานของเทอร์โบนะครับ ถ้ารุ่นเก่าๆก็ยังเป็นตัวกระป๋องแวกเกตอยู่นะครับ ในการควบคุมการทำงานของเทอร์โบครับ แล้วก็มาถอดตัว cover ออกนี่ครับ ก็ชิ้นแรกถอดไปแล้วก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ผมถอดน็อตตัวบนไปแล้ว แล้วก็มาถอดน็อตตัวด้านข้างออกไปแล้ว ก็จะต้องเหลือน็อตอีกด้านข้างนะครับ ด้านใต้นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็คือน็อตตัวนี้นะครับ เราต้องมาถอดน็อตตัวนี้ออกด้วยนะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกก็สามารถยก cover ตัวนี้ออกไปได้เลยครับ ก็จะเห็นตัวจุดที่ว่าเราจะอุดจุดไหนครับ เมื่อเราถอดออกหมดแล้วเห็นไหมครับ ก็นี่ครับ จุดที่จะอุดนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จะเป็นน็อตยึดทั้งหมดสามตัวนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ ทั้งหมดใช้น็อตเบอร์สิบสองแล้วก็ประแจเบอร์สิบสองทั้งหมด หลังจากเราถอด cover เสร็จแล้วนะครับ ก็มาใช้ประแจนะครับ ก็เป็นลูกบล็อกนะครับ เบอร์สิบสองนะครับ หมุนน็อตที่บอกนะครับ ก็คือ น็อตสามตัวนะครับ หมุนออกนะครับ เมื่อเราหมุนน็อตสามตัวนี้ออกนะครับ มันก็จะมีแผ่นประเก็นด้วยนะครับ ย้ำนะครับ ทุกจุดนะครับ ไม่ว่าเราจะอุดฝั่งไอดีฝั่งไอเสีย ชุดไหนจุดไหนนะครับ จะมีแผ่นประเก็นเดิมทั้งหมด เราอุดแผ่นบางนะครับ เราต้องใส่แผ่นประเก็นเดิมกลับเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นการอุดแบบแผ่นบางนะครับ โดยเน้นคงสภาพเดิมนะครับ การอุดแผ่นบางก็คือ ไม่ได้ถอดตัว cooler ออก ไม่ต้องซื้อสายน้ำวนนะครับ การอุดแผ่นบาง ก็จะช่วยลดต้นทุนแล้วก็ประหยัดนะครับ ทุกจุดจะมีประเก็นเดิม เราใส่ประเก็นเดิม แล้วก็ใส่แผ่นอุดของเราเข้าไปด้วยนะครับน็อตสามตัวนะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะถอดค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรค่อนข้างเกะกะ เราแค่ใช้ตัวต่อนะครับ ก็ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ ต่อแล้วก็สามารถหมุนน็อตทั้งสามตัวนี้นะครับ ออกมาได้เลยนะครับ ตอนถอดก็ระวังไว้ให้ดีนะครับ ระวังน็อตนี่ครับหลุดร่วงลงไปนะครับ แล้วเราจะหาไม่เจอนี่ครับ ข้อควรระวังในการถอดก็คือสำคัญมากเลยนะครับ หลังจากเราถอดเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ มันก็จะยกขึ้นได้นะครับ ผมก็จะมาถอดตัวแผ่นประเก็นออกเห็นไหมครับนะครับ ก็คือแผ่นประเก็นของผม แล้วมาดูนะครับ จุดที่จะต้องคลายนะครับ ย้ำนะครับ คลายน็อตนะครับ ไม่ต้องเอาออกนะครับ จะเป็นน็อตสองตัวนะครับ จะเป็นน็อตแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ เราคลายนะครับ คลายออกเพื่อจะสามารถโยกเนี่ยครับ โยกตัว cooler ได้โยกอะไรได้ครับ ผมต้องคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ได้ถอดนะครับ คลายออกเพื่อให้สามารถทากาวประเก็นของจุดอีกจุดนั้นได้นะครับ เพราะผมจะยกขึ้นมาแล้วก็จะทากาวประเก็นครับ ผมก็จะมาทำการคลายน็อตสองตัวนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เป็นน็อตสองตัวนะครับ แค่คลายนะครับ คลายแต่พอเราสามารถทำงานได้ครับ ก็คลายน็อตนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถยกฝั่งที่เราอุดขึ้นมาได้ง่ายเลยนะครับ หลังจากเราคลายน็อตสองตัวนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็มายกท่อตัวนี้นะครับจะขึ้นง่ายมากครับ แล้วก็มาทากาวประเก็นเสริมครับ ทาบางๆพอครับ ฝั่งนี้ฝั่งสำคัญนะครับ ก็เป็นฝั่งไอเสีย ย้ำนะครับ ใส่แผ่นประเก็นเดิมเข้าไปก่อนนะครับ ใส่แผ่นประเก็นเดิมเข้าไปก่อน แล้วก็ทากาวประเก็นนะครับ ตรงแผ่นอุดนะครับ ที่ผมถือนี่ครับ ทาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาใส่แผ่นอุดเรากลับเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ใส่แผ่นอุดชุดนี้เข้าไปได้เลย เราก็ขันนะครับ ย้ำนะครับ ขันอย่าเพิ่งแน่นนะครับ แล้วก็ไปขันตัวฝั่งน็อตสองตัวก่อนหน้านี้ แล้วก็มาขันน็อตสามตัวก่อนหน้านี้นะครับ ก็มาไล่ใส่น็อตครับ ให้เรียบร้อยครับ ก็ทำการขันให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไล่ขันทีละจุดทีละจุด ให้แน่นๆ หลังจากนะครับ ผมใส่แผ่นอุดไปแล้วนะครับ ก็คือขั้นตอนนะครับก็คือใส่แผ่นประเก็นไปก่อนนะครับ ย้ำนะครับ ใส่แผ่นประเก็นไปก่อน แล้วก็ใส่แผ่นอุด ทุกจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจุดไหนจุดไหนที่เราถอดฝั่งมอเตอร์ EGR ฝั่งตัวไอเสีย ไม่ว่าจะท่อนไหนท่อนไหนที่เราถอดนะครับ มันจะมีประเก็นเดิมนะครับ อุดแผ่นบางย้ำนะครับ อุดแผ่นบาง ต้องใช้ประเก็นเดิม อุดแผ่นหนาสำหรับคนที่อุดแผ่นหนานะครับ ผมก็ยังแนะนำว่าต้องใช้ประเก็นเดิม แต่ ให้ทาประเก็นเสริมก็คือแบบผมนี่ครับ จะอุดแผ่นหนาแผ่นบาง ผมก็จะต้องทาประเก็นเสริม แล้วก็ใช้ประเก็นเดิม มันจะช่วยให้อยู่ดีขึ้นนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็คือฝั่งไอเสียคือตัวสำคัญนะครับ เพราะไอเสียเนี่ยครับจะมีความร้อนมาก ดังนั้นนะครับจะต้องทาประเก็นเสริม และก็ต้องใช้แผ่นอุดด้วย เพราะไอเสียนะครับ มันจะวิ่งจากตัวแผ่นที่เราอุดนะครับ ผมจะเรียกตัวนี้นะครับ มันคือตัวต้นทางนะครับ ไอเสียจะออกจากตัวนี้นะครับ แล้วจะผ่านตัว cooler ตัว cooler ก็มีหน้าที่นะครับ แลกเปลี่ยนความร้อนเพื่อลดอุณหภูมิของไอเสียนะครับ ให้มันเย็นตัวลงนะครับ ไม่ให้มันร้อนจนเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่ผม ใส่น็อตชุดนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ไปไล่ขันอัดคือฝั่งนู้นนะครับ ขันอัดฝั่งนู้น ไล่แค่ตึงมือก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาขันอัดตัวฝั่งไอเสียนะครับ ก็คือต้นทางที่เราใช้แผ่นอุดนะครับ เมื่อผมอัดฝั่งนู้นนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะมาอัดน็อตสามตัวฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะไอเสียนะครับ จะรั่วได้หรือรั่วไม่ได้ก็คือ จุดนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ จุดนี้นะครับเป็นไปได้นะครับ ผมอยากให้ทากาวประเก็นด้วย แล้ว ห้ามถอดประเก็นออกนะครับ ประเก็นเดิมใส่ทากาวประเก็นเสริม ถึงจะอยู่ดีนะครับ เพราะไอเสียฝั่งนี้นะครับ มีความร้อนมาก ไอเสียส่วนนี้นะครับ มันไม่สามารถไปได้แล้วนะครับ ไม่สามารถไปแลกเปลี่ยนความร้อนกับตัว cooler ได้แล้ว จุดนี้ถึงเป็นจุดสำคัญ จะรั่วหรือไม่รั่ว ให้เราตรวจสอบจุดนี้นะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องเราก็ให้คนหนึ่งนะครับ เหยียบรอบสูงๆหน่อยครับ ก็มาดูจุดนี้นะครับ อาจจะใช้ น้ำยาซันไลต์ก็ได้ครับ ทดสอบดูครับ ฉีดบางๆพอนะครับ ถ้ามันรั่วนะครับ มันจะมีฟองขึ้นให้เราเห็นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีตรวจสอบของผมเองนะครับ ก็สตาร์ทเครื่องเหยียบเครื่องรอบสูงๆครับ ก็ใช้น้ำยาสไลด์นะครับ บีบรอบๆตรงรอยประเก็นดูครับ ว่ามีจุดไหนรั่วหรือเปล่า อันนี้ก็สำหรับคนที่จะอุดเองนะครับ หลังจากที่เราประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปลั๊กมอเตอร์ EGR ตัว cover น็อตทุกอย่างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วอีกหนึ่งสำคัญนะครับ ของรถ ISUZU เครื่อง สามจุดศูนย์ จะต้องมีสาย Air โฟร์ หลอกนะครับ ไม่งั้นนะครับ ไฟรูปเครื่องจะโชว์นะครับ ดังนั้นใครที่จะอุด EGR เองนะครับ ของรถ ISUZU สามจุดศูนย์ จะต้องใช้สาย Air โฟร์ หลอกนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟรูปเครื่องโชว์ครับ ผมก็ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูนะครับ ก็ไม่มีไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ เพราะเราใส่สายหลอก ถ้าถอดสายหลอกออก ก็จะไฟโชว์นะครับ ดังนั้น ISUZU ก็จะต้องใส่สาย Air โฟร์ นะครับ นี่ครับ ผมก็มาตรวจสอบภายนอกอีกรอบหนึ่งครับ ก็ทุกอย่างปกติครับ ก่อนจะส่งงานให้กับคนที่มาให้ผมอุด EGR อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับ